สืบเนื่องจากในปีพุทธศักราช 2439 มิสเตอร์วิลเลียมเปเป วิศวกรชาวอังกฤษ ได้ขุดพบพระอบบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ จารึกอักษรโบราณ ความว่า เป็นพระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รัฐบาลอังกฤษ ซึ่งปกครองประเทศอินเดียในขณะนั้น เห็นสมควรถวายพระบรมสารีริกธาตุแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินเพียงพระองค์เดียวที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง เจ้าพระยายมราช ปั้นสุขุม ขณะดำรงยศเป็นพระยาสุขุมในวินิต เป็นผู้แทนรัฐบาลไทยออกเดินทางไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากรัฐบาลประเทศอินเดียกลับสู่สยามประเทศ
เจ้าพระยายมราชได้นำ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาแล้ว ก็ได้มอบถวายให้กับ รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 5 ทรง เลือก เอาพระบรมสารีริกธาตุนั้นใส่พระอบทองคำ เสร็จแล้วได้มอบผ้าผืนหนึ่ง ที่มีความสำคัญในการห่อ พระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมานั้นให้กับเจ้าพระยายมราชสุขุม คืนวันนั้นเนี่ยได้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นก็เพราะว่า มีแสงสว่างปรากฏที่ผ้าผืนนั้น เมื่อพิจารณาดูแล้วเนี่ยก็เห็นว่าในนั้นน่ะมี พระบรมสารีริกธาตุอยู่4องค์ จึงเช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้ นำ ถุงผ้าผืนนั้นโดยมีพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยไปมอบถวายคืนให้กับ รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 5 ทรงดูแล้วก็ปรารภว่า ได้มอบให้ เจ้าพระยายมราชแล้วก็จะไม่รับคืน มอบให้ไปเคารพสักการะบูชามีการเก็บรักษาพระบรมสารีริกธาตุมาเป็นเวลายาวนาน จนกระทั่ง ทายาทของสุขุมก็เห็นความสำคัญ ว่าเป็นปีมหามงคล จึงได้ นำเอาพระบรมสารีริกธาตุมาถวายให้กับหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ที่จะนำขึ้นประดิษฐานในสถานที่เดียวกันกับครั้งเมื่อ 112 ปีที่ผ่านมา เมื่อเป็นวาระสำคัญคือวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลกเกิดขึ้น ทางวัดสระเกศโดยหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จก็ได้นำริที่จะนำอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุบรรจุ ไว้บนยอดบรมโพธิกุณฑองอย่างที่เห็นปรากฏอยู่ แต่ว่าการบรรจุครั้งนี้เนี่ย เป็นนอกเหนือจากครั้งประวัติศาสตร์ที่เคยผ่านมา พุทธศาสนิกชนทุกท่านเนี่ย จะได้มาเห็นด้วยตาของท่านเองว่า ลักษณะสันฐานที่กล่าวถึงมากมายแต่ไม่เคยได้รับรู้ได้เคยให้ปรากฏว่าของแท้ ที่มีหลักฐานบันทึกเป็นจดหมายเหตุเหมือนครั้งรัชกาลที่5เนี่ยเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นจึงขอ เจริญพรเชิญชวนทุกท่านเข้ามาเคารพสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุซึ่งประดิษฐานอยู่บนยอดบรมพจน์ภูเขาทองซึ่งท่านจะได้เห็นด้วยตาของท่านเอง
พระบรมสารีริกธาตุได้อัญเชิญมาถวายนั้นมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกทั้งยังเป็นการรักษามรดกของพระพุทธศาสนา ประเทศชาติ บ้านเมือง และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนในชาติ ตลอดจนน้อมถวายเป็นพระราชกุศล ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ในโอกาสมงคลมหาสมัย ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ 84 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2554 นี้